หัวใจ
อืม
อาร์ตฮะ
โอเคโอเค
ได้ไหม
ก็ใช้รักไงใช้ความรักไง
เสียง เสียงจี
กึ๋น
ไส้
เอาละ
ต้มเลือด
โหอร่อยเลย
ผักกาด
ประกาศอะไร
ผักกาดในต้มเลือด
อ๋อโอเค
เขาก็ใส่กันเนาะ
ต้มเลือดใส่ผักกาดเหรอ
ถาม
แต่
ใส่
ไป
ต้มเลือดปกติ
ไม่เขา ผักกาดหอมผักกาด
เอาใส่ผักกาด
ผักกาดหอมอ่ะเออ
ผักกาดก็ใส่อยู่อ่ะก็แล้วแต่ที่
ผักกาด
มาเลยวนมาเลยหิวแล้วเนี่ย
อ่ะเธอหมูแบง้
โอ
ห้า
ปิ้งย่าง
เอ้ย
อะไรกับต้มเลือดอ่ะ
ปิ้งย่าง
ไม่
อ้าวผักกาด
กิริยา
แต่ปิ้งย่างเป็น
ชื่ออาหารปิ้งย่าง
ฮะชื่ออาหารปิ้งย่าง
เกลียดนะสะดุ้งมาก
ทำไมไม่ปิ้งย่าง
ชื่ออาหาร
หนูรู้เรื่อง
ทุกคนตอนนี้นะคำต้องเชื่อมกันอยู่นะ
ก็อยากจะไปกินปิ้งย่าง
คำกิริยาอะไรเก่งเกิ
รอ ไลฟ์กับ last look นะคะ
น อ่ะ
ไอ้นี่
ฟังไปก่อน ฮัลโหลพี่จ๋ามาหาเลย
อาหารปิ้งย่าง
ต่อเลย
เธอเออ
เกาหลี อาหารเกาหลีเออ
อาหารเกาหลีอ่า
อ่า
เออ
เกลียดท่าฮื้อมันเมื่อกี้
หือหือ
มีมือ
เอาเร็ว
โซ
ด้วย
โซ
ตัว
ได้เหรอเมืองหลวงได้เหรอ
เอ้าก็แล้วแต่ challenge สิ
เออ
เกลียดกับนี้อ่ะ
นี่ให้นะ
เร็วพี่เมน
แล้วไงต่อ
กิมจิ มีอยู่ในโซปะล่ะ
เออ
เออ
ก็ไม่ว่าอะไร
เอออย่าทำหน้าใส่ดิ
ชุนฮันบก
โอ้
อืม
เคป๊อป
วิ
อย่าเพิ่งออกจากโซนะฉันคิดได้แล้ว
บิ๊ก บิ๊กแบง
บิ๊กแบง
เออ
ผู้ชาย
อ่า
เอา ผู้ชายแล้ว
เอายัง
พี่เมน
มาช่วยมาดูไลฟ์กันแล้ว
ทุกคนครับชวนมาดูไลฟ์ด้วยนะครับวันนี้ไลฟ์ตอน 2 ทุ่มใช่ไหม
ใช่
2 ทุ่มนะครับที่ Lazada นะครับแอปของ Lazada ป่ะเราไลฟ์ของ ที่ Lazada
ใช่
ใช่ไหมพี่มิ้น
TikTok
ใช่
ของ Lazada นะครับผมวันนี้เป็น last look ก็คือเราจะมาบอกแฟชั่นที่พวกเราแต่งตัวกันแล้วก็มาแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนนะครับยังไงก็ฝากมาดูด้วยตอน 2 ทุ่มว่างๆก็แกล้งๆกดเข้ามาดูพวกเรานะฮะ ครับผมเดี๋ยวเล่นเกมต่อแป๊บ ตาใครพี่มิ้น
โรงพยาบาล
อะไร
อะไร
ทำศัลยกรรม
ฮะ
ฮะ
ไปผู้ชายแล้ว
ไปเกาหลีไง
เดี๋ยว
ไปผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้ว
เธอจะเอาโรงพยาบาลหรือจะเอาศัลยกรรม
ผู้ชายก็ทำโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะอะไรคะ
พร้อม brief ไหม
พร้อมบีฟไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
อุ้ย
ครับ
ได้
เอาเลยปะ
เดี๋ยวมานะทุกคน
ได้เลยค่ะพี่
หรือให้ผมมาใหม่ไหมเราแต่งหน้าเสร็จกันมาครับ
ไปเบฟก่อนอุ้ย
เราแต่งหน้าเสร็จกัน
อ๋อแต่งหน้าเสร็จก่อนนะ
ได้ขอสักประมาณ 10 ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
ทุ่ม
ทุ่มครึ่งนะ
ใช่แต่อีก20
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นาทีได้เลย
1 ทุ่ม
อุ๊ยมันกลับมาที่ฉันแล้ว
อ๋อก็เขาบอกว่าทุ่มครึ่ง
เธอพี่เอิร์กมาบอกความสวยที่ลงตัวจริงๆเท่านั้นพี่เอิร์ก
พี่เอิร์ธสวัสดีครับผมอันนี้เราติดตามเพลงพี่เอิร์ธมาแล้วเลือดกรุ๊ปโอ
กรุ๊ปบีกรุ๊ปบี
เลือดกรุ๊ปบีเลือดกรุ๊ปบีฟังประจำฟังทุกเช้าฟังตอนเย็นตลอด
ร้องไงนะ
แล้วดู MV อะไรนะ
ร้องไง
ร้องไงนะ
ร้องไง
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
เลือกก็ไม่ยอม
คิดถึงเธอจัง
แล้วส่งมากูไม่ได้เตรียมเลยเลย
เออ
มันเก่งไง
เอาอีกแล้ว
สุดยอด
โอ้ยอีกแล้ว
อวยดิ
พี่หมีนเอา
อะไร
เธอเอาอะไรอ่ะ
ผู้ชายเหรอ
เออ
ผม
ผมอะไร
ผม
ผู้ชายมีผมจบคำต้องเชื่อม
ทุกคนมีผม
ก็ได้อ่ะให้อ่ะ
ได้
อ่ะ
ได้เออ
แล้วฉันเหรอ หวี
เห็นไหมล่ะฉันช่วยเธอ
ช่วยเลย
อืม
แต่ตอนนี้ช่วยหนีบผมให้เสร็จเร็วๆหน่อย
มันต้องทำอะไรยากอ่ะผมต้องคิดอ่ะ
หวี
หวี
เดี๋ยวพี่หวีให้
หวี
5 4
ยา
<laughs> เกลียดคำว่าห้า
ยาสระผม
ยาสระผม
โอ้ยหวีผมโอเคจบ
เอ้ยแพ้เลยมีคำว่าผม
หวาย
จบ
งั้นเราเริ่มคำใหม่
โอเค
เราเริ่มอ่ะผมมาร์คเริ่ม
เออ
ไฮดรา
โอ้โห
วงเหรอ
ไม่รู้ก็แล้วแต่เธออะ
มึงพี่เปียวบอกว่าเอาจริงนะน้องมาร์คจะเรียกจะร้องยังไงก็ได้ให้อภัยหมดหน้านี้เท่านั้น
นะ
<laughs> หน้าไหนแม่
แล้วฉันเป็นแฟนคลับเขานะ
ยังไง
รายการที่เขากินอ่ะชื่ออะไรนะ
อิสมารุอ้วย
อีทมารุกล้วยดูทุกครั้ง
อิสมารุอ้วย
อ้วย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 
อิสมารุกล้วย
อีทมารุอ้วยดูประจำตอนที่กินข้าวแล้วฉันรู้สึกว่าคือฉันอะอยู่คอนโดคนเดียวฉันรู้สึกว่ามีเพื่อนเหมือนนั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้าม
เออ เออเมนูที่ชอบ
เมนูที่ชอบกินอันนี้เวลาเขาสั่งไอ้ไปที่เป็นไม้เสียบมาล่ามากิน
เหรอ
เอามาล่าปิ้งๆอ่ะ
เออ
สรุปเขาพิมพ์มาไม่เคยสั่งมาล่า
อืม
ขอกินหมดอ่ะ
เขาจะเอาแต่เขาชอบเขาจริงเขาตลกธรรมชาติ
เออ
เขาขายสวยค่ะ
เขาขายสวยแต่ว่าอันนี้นะพี่เอิร์กอะเป็นคนที่ไม่เคยพูดเลยนะว่าตัวเองสวยนี่คือเสน่ห์ของคนสวยนะ
จริง
นี่คือเสน่ห์ของคนสวยที่จะไม่บอกว่าตัวเองสวยแล้วให้คนอื่นมาชมว่าสวยอย่าไปแบบเดี๋ยวไปให้คนอื่นชมนะว่าสวยหรืออะไรอย่าไปพูดนะเข้าใจปะว่าเราให้คนอื่นเขาชมแบบว่า
อันนี้ว่าใครปะ
ไม่ได้ว่าใคร
เขาเรียกว่าเป็นการแบบเล่นเอาฮารู้ว่าไม่ได้เป็นคนหลงตัวเอง
เออ
นึกออกปะ
มองตรง
พี่มาร์คสวยจังค่ะเขาว่างี้
อืม
ก็เขาบอกให้รอคนอื่นมาชม
ใช่
อ่ะเริ่ม
อ่ะเริ่มไฮด้าพี่มิ้นเร็วๆ
ไฮดราไฮดราต่อ
5
ดนตรี
อธิบาย
เครื่องดนตรีหนูเป็นอะไรหนูเป็นคู่เหรอ
อ๋อวงไฮด้าเหรอ
โอ้โหวงค่ะมีค่ะวงไฮ
มีเหรอ
ชาเลนจ์ไหมล่ะ
ด้า
ที่ไหน
มี
ที่
อธิบายหน่อย
ไทย
ไทยค่ะที่ไทยหนู search เลย
search เลย
โอเคให้ก็ได้
Google
อ่ะวงดนตรีน้ำตาล
มึงเขาถามว่าสาบานว่ามาร์คไม่ได้ว่าพี่นอต่อ สาบานเร็ว
สาหุบได้ไหม
อืม
ตลก อย่าบูลลี่มุกฉันนะ
ทุกคนเดี๋ยวมาร์คกับพี่หมูแบงค์ชวนเล่นเกมใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอไปอยู่ในไลฟ์แบบก็คือว่ายังไง จะหมดแรง
เหนื่อย
ยมมาดิ
หมดแล้ว
มีอยู่สองอย่างหมดแรงกับ หมันไส้มาร์คกว่าเดิมนึกออกปะ
ปีดเลยอ่ะ
แล้วน่าจะเป็นอันหลัง
<laughs> เธอหรือเปล่าแต่เธอหมั่นไส้ฉันหรือเปล่าเหมือนเธอดึงหัวตอนเล่นอะเวลาเธอเครียดอะเธอดึง
ไม่จ้ะ ไม่ดึงเลยจ้ะ ไม่จริงค่ะคุณลูกค้าไม่จริงค่ะ
อันนี้พูดเลยนะแฟนคลับกี่คนตอนนี้ที่ดูอยู่
1,400 คน
200,000
1,400 คน พี่มิ้น ช่างแต่งหน้า
ผม
ช่างทำผมนะ
หน้าผมนั่นช่างทำผมถ้าคุณมีรับปริญญาหรือแต่งงานอะเรียกใช้ได้
อืม
แต่คุณต้องอดทนกับเขา
เก่ง
ทำไม
เพราะว่าอะไร
เขาจะไม่ทำตามบีฟที่คุณต้องการ
เพราะอะไร
เขามีศิลปะในหัว
อ่า
คือถ้าวันนี้เขาทะเลาะกับ
อ๋อ
คงไม่มีการเรียนแล้วมั้ง
แฟนมา เขาทะเลาะกับแฟนมาเขาก็จะไม่แต่งเลยเขาก็จะแบบ วันนี้แค่หนีบๆแล้วก็เข้าเลยนะไม่ใช่แว็กไม่อยากเปลือง
เออ
หุย แรงเกิน
ถูกไหม
ก็ไม่เคยนะไม่เคย
เวอร์เกิน
เอางี้
ไม่เคยหนู
คนอื่นช่างทำผมคนอื่นเวลาเราทำหน้าทำอะไรทำผมเนี่ยเขาก็ใช้แบบที่เซ็ตผมเจลเซ็ตผมดี
มีใช่อะไร
เออ
ๆกาว และฉันกลับไปฉันล้างเป็นชั่วโมง
เพราะความแน่นหรือเปล่า
เธอล้างเป็นเปล่าเขาใช้ครีมนวดก่อน
เออ หนู
มึงกาว
ขอพิกัดช่างหน่อยค่ะ
นวด
มิ้นนีโม
มี
มีโน
มีโนทำไมต้องมีโน
ก็พูดไม่ได้
มิ้นมีโนฝาก report อ่ะบอก
<laughs>
ฝาก report ด้วย
ทุกคนคะอันนี้เป็นมุกนะคะเหมือนตลกหกฉาก
แล้วแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้วช่างหน้าเป็นไง
เอา ช่างหน้าพี่หมูแบงอันนี้แต่งดี
อุ้ยอย่าเล่นเลย อ่
โอ้โ
เป็นช่าง
า
ห
แต่งหน้าเอางี้สายมู
อ่า
บางวันเขาก็มาแต่งหน้าปกติแต่บาง
อ่า
เออ
วันก็จะมีแบบจิ้มมาละเขาจะมูมาก่อนแล้วคือเขาเสริมดวงให้เรา
ศัลยกรรม
คือเขาแบบว่าหนูพี่แต่งหน้าดีๆอย่างเดียวไม่ได้
มันบูลลี่เขา
แต่พี่ต้องมูไปด้วยให้ลูกแบบลูกค้ารักลูก
อ่า อ่า
อัน
เช่น
อ่า
นี้คือเช่นบางทีแบบว่าแต่เขาเผลอเลยเขาจะจิ้ม3จุดให้เราบนหัวเราก็จะไม่เอานะต้องบอกนะว่าจะเอาหรือไม่เอา
เหรอ
เขานับถือ
นะเหรอเป็นลงนะเหรอ
ไปลงนะ
เขาบอกว่าอยากให้พี่น้ำตาลกับพี่มาร์คเป็นแฟนกันจังเลย
ว้ายหนูลูก
อย่าอยากเลยจริงๆมันเงียบเลยบ้าง <laughs> พูดไม่ถูกพูด
ไม่ถูกเลย อย่าไปพูดอย่างนี้กับ
คิดว่าถ้าคบกันจะไปเดทกันที่ไหน
อ่ะ
โอ้โห
ลองหาสถานที่ดีที่เหมาะกับ
character ของเราสองคน
บึงฉวาก บึงฉวากสุพรรณ
character มาคือบึงฉวากเลยเหรอ
ใช่เอาทำไมอ่ะ
มันมีอะไรเด่นตรงนั้น
ก็ถ้ามาสยามเวอร์ชันเวิลด์มันแพงไปไอ้มาร์คมันก็จะพาเราไปบึงฉวากเนอะปะ
อืม
feel แบบทัศนศึกษา
ไปวัด
โอ้โห
ไปไหว้หลวงพ่อก่อน
สายบุญเหรอ
ไม่ให้หลวงพ่อพรมเอาแบบน้ำมนต์สาดใส่ก่อน บอกว่าลูก
ล้างซวยเหรอ
คือบางทีหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อจะเข้าใจผิดว่าโดนของกันหรือเปล่า
ผีผลัก
ผีผลักโดนของ
แต่ว่าอะไร
ล้างก่อนล้างก่อนลูกมันไม่ใช่คือมันคนบาปสองคนมันอยู่ด้วยกันไม่ไหว
ถ้าผีผลักเราก็ผลักผีขึ้นเลยนะถ้าผี
คือเขาก็
ฟังพี่
อันเนี้ย
สาดก่อนว่าโดนของมาลูก
ไม่ไหวนะ
ไปวัดก่อนเลย
อันคือที่เดทที่แรก
ที่ไหนเนี่ยคือวัด
แล้วก็ที่สองก็คือ
ที่สองอ่ะสมมติร้านข้าวกินที่ไหน
ไม่จ้ะเธอต้อง
อ่ะกินที่ไหน
ที่ไหน
ไปทำบุญลงศพก่อน ให้เจ้า
เอางี้ในเมื่ออยู่วัดแล้ว ก็ฉันพร้อมหลวงพ่อ
ฉันต่อหลวงกินต่อหลวงพ่อ
ขอ เพราะว่าเขาบอกว่ากินข้าวที่วัดได้บุญ
เอ้ยแต่ว่าใช่ต้องแบบฉันต่อเอ้ยไม่ใช่ฉันกินต่อ
ฉันต่อกินต่อ
กิน
กิน
หลวงพ่อ
ต่อ
ต่อกินต่อ
อืม
เพราะว่าจะได้บุญ
เออ
นี่ไง namtantipnaree Official ทำงานแหละวันนี้ 2 ทุ่มมีไลฟ์ลาซาด้าจบนะ
เอางี้น้ำตาล Official เชียร์มาร์คน้ำตาลไหม
อาเชียร์ไหมนะเขาถามมัมหมี่ถามมัมหมี่
มันมีบอกพักก่อน
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าฉันอยากรู้ว่าสมมติว่าเธอคบกันอะวาเลนไทน์เธอจะให้อะไรน้ำตาลแล้วน้ำตาลจะให้อะไรเธอ
วาเลนไทน์เหรอ
เออวาเลนไทน์จะให้ยังไง character แฟนเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ฉันจะไม่เซอร์ไพรส์จะถามเลยว่าเธออยากได้อะไรพูด
อืม
แต่ไม่ซื้อ
หนูไม่อินลูกหนูไม่อิน
เอ้า เป็นไรอ่ะ
หนูไม่อินลูก เขาเล่นเกมเฉย
ถามแต่ว่าไม่ซื้อให้แล้วจะซื้อตรงข้ามสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าอยากได้น้ำหอม
หรอ เออ
ฉันซื้ออันนี้
ลุกเหม็นเลย
ลูกเหม็นเลยไม่ก็ทุเรียน คือตรงข้ามเลยอะไรที่มีกลิ่นแรงสมมุติอยากได้รองเท้า
เออ
เธอซื้ออะไร
คิดไม่อยู่ตอนนี้
อยากได้รองเท้าฉันซื้อแค่ถุงเท้า แล้วรองเท้าไปหาเอง คือซื้อให้ไม่ครบอ่ะ
เออ อ่ะน้ำตาลซื้ออะไรให้มาร์ค
เอ้ยแม่มัมหมี่เขาตอบแล้วเขาบอกฟ้าผ่าจ้า
ฟ้าผ่าได้ปะ บอกแล้วว่าไม่ได้
แต่ว่าใน TikTok อ่ะมีมาร์คน้ำตาลเป็นแบบแฟนมาร์คน้ำตาลเยอะมากเลยนะ
จริงเหรอเราดาวติ๊กกันเหรอ
เตาติ๊กยิ่ง
เราติดยิ่ง
ลูกคู่อ่ะลูกคนนี้เป็นลูกคู่อ่ะ
เขาบอกไม่วันนั้นเธอบอกลูกสาวฉันไม่สวยฉันเลยไม่เชียร์เธอเห็นไหม
ว่าเออใช่ว่าฉันน่ะเจอ
เขาจะเอาแบบเป็นกล่องข้าวอาหารมาให้นะ
ก็ถามฉันว่าฝากดูแลคนสวยของพี่ด้วยนะอ่ะเวลาพูดมาอย่างนี้ให้คิดไงอ่ะก็ตอนนั้นมีฟิล์มก็บอกฟิล์มเหรอแล้วเขาอ่ะ
อืม
ก็สวยของเราคือไม่ใช่น้ำตาลไง
นี
โอ้ยเอา
โ
่
ละ
ห
มาร์คเนี่ยระดับจักรวาลหนูดูผมก่อน
อืมแอนโทเนียก็ชิ
เอาจริงนะ
ปีหน้าลงมิดยู
ฉันไปประกวดได้เลยไหมวันเนี้ย ไม่อยากเล่นเยอะมึงไอ้นี่อยู่ตัวนี้
ก็
กลัวมันร้อนอะ
ปีหน้าลงมิดยูไหม
มิดยูอะไร
นี่มิดยูนิเวอร์เซลเดี๋ยวให้ไปกด
มิดยู มิดยูอันนี้คือ miss you คือบอกว่าคิดถึงเหรอ
มิสยูนิเวอร์เซล
ว้าย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาละ
moment อีกแล้ว
miss you
สาววาย
เขาว่าไงนะ
ชอบแล้ว
Miss you ที่แปล
มีอยู่
ว่าคิดถึงหรือเปล่า
miss you
อ๋อ นิดเดียว
เอางี้ชาวเน็ต
เงียบ
อ่ะเริ่มโจทย์
เริ่มโจทย์
อีกแล้วเหรอ
พี่เม้นฟังนะ
คำต้องเชื่อม
ไม่เอาไม่เอา
อาบิบ้า
โห
อามีบ้าต่ออาคำต้องเชื่อมต่อทุกคน
อาบิบ้า
เดี๋ยวใกล้จะไปละเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป
ไม่เอาคำ
มันเกิด
ฟังเพลง
ตรงเชื่อมได้ไหมเอาเป็นโจทย์ได้ไหมเป็น
จากอะไรอ่ะ
อ่ะโจทย์อะไรอ่ะ
โจทย์ได้ไหมมันดูใช้สมองกว่าอีกอะ
โจทย์คือ
โจทย์อะไรคะ
ไม่มีสมองอะดิ
จงอะ
จง
จงบอกชื่ออย่างนี้เหรอ
รายการอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกรายการเหรอ
โห
มันจะข้ามช่องกันสิ
เออ
ดูหน่อยว่าพี่ถาดูอยู่เปล่า
อ่างั้นเป็นอะไรดี
สีจังหวัดอะไรเงี้ยเอาแบบ
แต่ฉันชอบผลไม้ที่มีสีแดงนะน่ารักดี
ผลไม้ที่มีสีเขียว
โอเค
แอปเปิ้ล
อ๋อ
เอาละ
กีวี
เอาละ
ฝรั่ง
เออ
น้อยหน่า
แตงโม
เอาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้แตงโมบอกสีแดง
เปลือกสีเขียวไง
มิงคือ
ฮะ
อะ
ฮะ
มิงคือ
mango
yeah
Durian
อื
yeah
yeah
ม
and kiwi
เอาไปแล้ว
เอาใหม่ องุ่นเกฟฟุต
เกรฟเกรฟฟุต
อ้าวไม่ได้แปลว่าองุ่นเหรอ
เกรฟเกรฟแค่เกรฟแค่เกรฟ
เกือบดูฉลาดแล้วเกือบดูฉลาดแล้ว
มะพร้าว
แต่เอ๊ะเอ๊ะก่อน
แล้วไงต่อ
มะพร้าว
เอออ่ะ ห้า สี่
สา
สาม
เงาะดิบ
มะยม ห้า
ส้มโอ
โอ้ย
ชมพู่
ไปแล้ว
ยัง
ไปยังเหรอ
เกมนี้ยัง
ไม่มิว
พุทรา
ฝรั่ง
ไปแล้ว
ฝรั่ง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สี่
ไอ้
สาม
มะกอก
ฮะ
มะกอก
ได้ได้
มะกอกเป็นผลไม้เหรอ
ผลไม้เขากินกับพริกเกลือค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าไม่เป็นผลไม้เป็นไร
อีโอคิรุ
ไว้
อะโวคาโดอะโวคาโดเป็นผลไม้
ไม่ใช่ผลไม้
เอ้ยไม่ใช่เป็นผัก
เป็นผัก
ไม่ใช่เหรอ
เป็นผัก
เป็นผักค่ะห้า สี่ สามอวิคีดิ
ละกำละกำ
หา ละกำสีแดง
ฟักแฟง
ฟัก
ค่ะ ฟักแฟงผักค่ะ
เขาได้ทุกคนได้ยินเสียงปะ
มะยมไปแล้วตะขบตะขบตอนยังไม่สุก
ต ใครกินเอ่ยผลไม้
มี
อ๋อ
แล้วก็สี
เธอ
เธออะ
มาดัน
อุ้ย
กล้วยดิบ
อ่า
มะเฟือง
มะกรูดใช่ผลไม้ไหมใช่ผลไม้ไหม
เอาแล้วเป็นไรอ่ะ
มะนาวใช่ผลไม้ไหม
มะนาว
ไม่ใช่
เป็นผัก
เป็นพืชผักสวนครัว
ห้า สี่ สาม สอง
ส้ม
หนึ่ง
เออส้ม
ยังไม่ถึงตัวเองเลย
ส้มอะไร
ส้มเขียวหวาน
เออ
ว้ายแล้วจะตอบอะไรอ่ะ
ส้มบางมด
พันเหรอ
เออ
ส้มโอ
ไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
ห้า
เบาๆดิ
สี่
อย่าพึ่ง
สาม สอง
ฉันไม่ยอม
หนึ่ง
สีเขียวมันมีอีก
มึงจะทุ่มครึ่งแล้วกูยังผมไม่เสร็จเลย
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนไปแล้ว
โอ้ยหนูก็อยากขัดดี
อ่ะพี่มินแพ้
โอ้ยพี่มินหรอ
โดนหนีบหู
โดนหนีบหูเอาที่หนีบผมหนีบหู ค้าง5 วิ
ไปไป
เหนื่อยมาก
ไปดีกว่าไป
ไป
เราฝากทุกคนกับ
เออฝากฟังอ่ะฟังหน่อยมาร์คอ่ะ
2 ทุ่มนะครับทุกคนมา
ผมเสร็จแล้ว
โอ้โห แล้วหน้าทำไมมัน
ไม่น่าจริงน่าสด
พัก โอ้โห โปรดฟิลเตอร์เธอครับ
โอ้โห
โอ้โหเพลง TikTok เลย
นึกว่าไอ้นี่เลยอ่ะแวมไพร์อ่ะทไวไลท์อ่ะ
ครับฝากด้วยนะครับ2 ทุ่มวันนี้ <coughs> ที่แอป Lazada นะครับผมกับน้ำตาลมาไลฟ์ของ Last Look นะครับ เป็นแบบว่าเกี่ยวกับแฟชั่น ถ้าทุกคนเข้ามาก็ฝากทักทายด้วย แล้วก็ถ้าใครว่างก็ชวนเพื่อนมาดูพวกเราได้นะจ๊ะชวนมาขำไม่ซื้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเข้ามาดูเยอะๆ ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ซื้อหน่อย
ฝากกดหัวใจเยอะๆนะวันนี้เราจะได้หัวใจเยอะจ้ะโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วเจอกัน
อ่ะดัดขนตาหน่อยดัดขนตาปิดท้ายหน่อยอ่ะ
ดัดขนตา
ดัดเป็นปะ
โอ้โห
โอ้โห
เต็มเลยนะ
หนังตา บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเจอกันจ้ะ
บ๊ายบาย